ครับท่ามกลางกระแสข่าวการขอคืนพื้นที่ในวันนี้นะครับทางผู้บัญชาการทหารเรือเองนั้นได้ออกมายืนยันครับว่ากองทัพไม่มีแนวคิดเรื่องของการรัฐประหารและที่ประชุมสภากลาโหมเมื่อวานนี้นะครับก็ไม่มีการพูดคุยเรื่องการขอคืนพื้นที่เพราะเป็นหน้าที่ของศูนย์รักษาความสงบครับ พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยผู้บัญชาการทหารเรือกล่าวถึงกรณีที่ศูนย์รักษาความสงบหรือสรสทำการขอคืนพื้นที่จากผู้ชุมนุมในหลายพื้นที่ว่า ในการประชุมกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมวันนี้ไม่ได้มีการหารือถึงเรื่องดังกล่าวเพราะเป็นความรับผิดชอบของสรสที่ได้เตรียมการไว้แล้ว ซึ่งส่วนตัวไม่ได้มีความกังวลหรือห่วงใยขออภัยครับหรือห่วงต่อสถานการณ์ทางการเมืองแต่อย่างใด เพราะเห็นว่าทุกอย่างก็ดำเนินการไปได้ด้วยดี ทั้งนี้ยืนยันว่าบทบาทและการวางตัวของทหารต่อสถานการณ์ทางการเมืองยังคงเหมือนเดิมและไม่มีแนวคิดที่จะปฏิวัติรัฐประหาร ซึ่งทุกเหล่าทัพนั้นได้สนับสนุนแนวทางการเจรจาเพราะถือเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพื่อให้ความขัดแย้งยุติ ส่วนใครจะเป็นคนกลางนั้นก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายของผู้ชุมนุมและรัฐบาลที่ได้พิจารณาถึงความเหมาะสมเป็นที่ยอมรับร่วมกัน ซึ่งในส่วนของกองทัพนั้นก็มีความพร้อมหากจะให้เป็นคนกลางเพื่อยุติความขัดแย้งที่เกิดขึ้น